ค่ะสวัสดีค่ะ สวัสดีช่วงสายๆนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องน้องใหม่มงคล Family นะคะ วันนี้เปิดมาพร้อมกับน้องใหม่กำลังอาบน้ำอยู่นะคะ ไม่ได้ออกไปไหนเลยนะคะ อากาศก็ร้อนด้วย วันนี้ร้อนมากนะคะ เมื่อ2 วันก่อนก็หนาวหนาวค่ะลมแรงตลอดเวลาเลย ก็ขอกราบขอบพระคุณนะคะ คะแนนจากคุณแม่คุณพ่อใจดีใจบุญทุกคนทุกท่านที่ได้เมตตาน้องใหม่นะคะ ตอนนี้ยอดก็ใกล้ครบแล้วนะคะ เหลือประมาณ 2,000 คะแนนนะคะ นิดๆหน่อยๆนะคะ ขอฝากเมตตาผลไม้น้องด้วยนะคะแวะมาป้อนให้น้องได้นะคะ คะแนนก็อยากให้ครบไวๆนะคะวันนี้ไลฟ์ก็เงียบมากเลยนะคะ น้องอยู่ถึงดึกเลยผลไม้ก็ไม่หมดมา2 วันแล้วนะคะ ขอฝากเมตตาแม่พังด้วยนะคะ อาบน้ำ
ฝั่งเดียวเดี๋ยวมันลื่น
ฝั่งนู้นไว้ให้เดี๋ยวถ้าอีกหน่อยน้องก็ไปยืนฝั่งตรงนี้มันเปียกมันจะชื้น ชื้นขา ลื่นด้วย ขอฝากน้องใหม่ด้วยนะคะ